สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมที่นานะครับที่นา9ไร่นะครับ อยู่บ้านสันโค้งใหม่ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นาแปลงนี้ อยู่ห่างถนนหลักเชียงรายเทิงประมาณ1 กิโลเมตรนะครับอยู่ใจกลางหมู่บ้านนะครับ ไฟฟ้าจะห่างจากที่นาประมาณ100 เมตรได้นะครับไฟฟ้า ถนนคอนกรีตประมาณ200 เมตรนะครับ แปลงที่นาจะ ต่ำกว่าถนนไม่มากนะครับประมาณ30 เซนนะครับประมาณ1 ศอกนะครับ เป็นแปลงยาวนะครับเป็นแปลงยาว รูปแบบแปลงจะอยู่ท้ายๆคลิปนะครับผมจะแนบไว้ท้ายๆคลิปเลยนะครับหน้ากว้างประมาณ40 เมตรได้นะครับแปลงนี้ราคาเจ้าของขายเองเลยนะครับอยู่ที่ 300,000 บาทต่อไร่นะครับ มี9ไร่นะครับสามารถต่อรองชนราคากับเจ้าของได้เลยนะครับแปลงนี้ ห่างจากตัวเมืองเชียงราย ประมาณ 13-14 กิโลเมตรนะครับไม่ไกลนะครับ วิวด้านหน้าแปลงที่ดินจะเป็นวิวดอยปุยนะครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงนะครับ ใกล้ๆมี บ้านนะครับมีชุมชนนะครับจะอยู่ใจกลางชุมชนเลยนะครับแปลงนี้ เป็นที่นานะครับ แนวยาวลงไปเลยนะครับ จะพาไปชมนะครับพาไปชม ความกว้างของแปลงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้ ประมาณทางเข้านะครับ ติดถนนเป็นแนวยาวนะครับติดถนนเป็นแนวยาว เดี๋ยวขากลับผมจะถ่ายทางออกให้ดูอีกทีนะครับ เป็นที่ต่ำกว่าถนนไม่มากนะครับ นะครับหน้าที่ดินนะครับ เสาไฟยังเห็นอยู่นะครับ เดินสุดอยู่ตรงนี้เลย ชายป่าหญ้าสีเขียวๆข้างหน้าเรานี่นะครับ แล้วก็มองลงไปยาวลงไปเลยนะครับ ยาวลงไปจนถึงชายป่าต้นไม้นู่นเลยนะครับ ไม่สามารถพาลงไปได้นะครับเนื่องจากใส่รองเท้าแตะมานะครับ ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ <laughs> ค่อนข้างรกนะครับแปลงนี้ เพราะว่าเพิ่งเกี่ยวข้าวไปไม่นานนี่เองนะครับ หญ้าขึ้นแล้วครับ เสาไฟยังเห็นอยู่นะครับ แปลงนี้ในอนาคตผู้คนก็มาอาศัยอยู่แล้วนะครับ แปลงนี้เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ โฉนดพร้อมโอนเลย เดี๋ยวผมจะพาไปชมทางออกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมทางออกกันเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้เราจะพาไปชมทางออกจากแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้นะครับแปลงที่ดิน ช่วงนี้จะเป็นถนนลูกรังนะครับลูกรังบดอัดอย่างดีนะครับ หน้าฝนก็ไม่เละนะครับเพราะว่ามีหินคลุกนะครับ ครับเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ มีบ้านคนนะครับมีบ้านผู้คนมาอาศัยเริ่มจะหนาแน่นขึ้นแล้วนะครับ ช่วงปลายๆ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเจอถนนคอนกรีตด้านหน้านี้แล้วนะครับ นี่เลยครับถนนคอนกรีตจะสิ้นสุดตรงนี้เลย ไปที่นาอีกประมาณ200 เมตรนะครับ ช่วงนี้จะเป็นชุมชนหนาแน่นแล้วนะครับชุมชนหนาแน่นทั้งซ้ายและขวานะครับ ไม่ทราบว่าเสาไฟพวกนี้อาจจะขยายเขตไปถึงที่นาเราเลยนะครับ เพราะว่าเห็นเสาไฟใหม่มากองเยอะแยะแล้วนะครับของการไฟฟ้านะครับ ไม่แน่จะมี ขยายเขตเข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าต้นสุดท้ายก็ประมาณ100 เมตรเองนะครับ เห็นการไฟฟ้าเอาเสาไฟมากองไว้แล้วนะครับ น่าจะขยายต่อไปเรื่อยๆครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นชุมชนหนาแน่นนะครับ ชุมชนหนาแน่น พิกัดตรงนี้อยู่บ้านสันโค้งใหม่หมู่ 17 นะครับห่างจากเซ็นทรัลเชียงรายประมาณ 13-14 กิโลเมตรนะครับ เป็นชุมชนหนาแน่นหมดเลยนะครับตอนนี้ นะครับ เข้าซอย 1.8 นะครับสันโค้งใหม่หมู่ 17 นะครับ ที่ไปที่นานะครับ เราก็เลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับ ถนนกว้างนะครับ ถนนตรงนี้ สามารถออกไปทางเวียงชัยก็ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นะครับ แต่เราเลี้ยวขวาจะออกสู่ถนนเชียงรายเทิงนะครับ ถนนหลักเชียงรายเทิง เป็นหมู่บ้านเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนหลักเชียงรายเทิงนะครับ ถนนหลักเชียงรายเทิง เลี้ยวซ้ายจะไปเทิงนะครับ เลี้ยวซ้ายด้านนี้จะไปเทิง เลี้ยวขวาจะไปอำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ประมาณ 12 กิโลนะครับ จากจุดนี้นะครับ ถึงเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ ใกล้ตลาดล้านเมืองนะครับ ใกล้เซ็นทรัลใกล้โรงพยาบาลนะครับ สนใจที่นาแปลงนี้ติดต่อได้เลยนะครับ 0932927167 นะครับ หรือว่าติดตามชมคลิปหน้ากันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ